เอามากูเรื่องอะไรเนี่ยไอ้สัส
สวัสดีครับ
เอ้ยชอบไอ้เนี่ยมึงไปใส่ชุดฉลามมาง่ำๆให้กูฟังหน่อยดิ
อุ้ย
เธอเพื่อนต่างก็ทำ
พรุ่งนี้ได้ไหมพี่หนูซ่อมไฟอยู่อ่ะ
วันไหนก็ได้
อุ้ยไม่
เร็วนี้
หวานมันลบ พอดูปืนพ่อมึงกูไม่ได้ลง
แล้วไปไม่ลาด้วยนะ
ไอ้เหี้ยโกกระสุนมีจำกัดในสนามอ่ะเหี้ย
นี่แม่งแวะคุยกับผู้หญิงนิดหน่อยแวะต่อยผู้หญิง
ไม่ได้ support กูเลยไอ้เหี้ย
ว่างแวะต่อยผู้หญิง
เหี้ยโกนี่แม่งสัตว์
ไอ้กวางมึงคิดว่าไงอ่ะมันไปไม่ลากูมันแวะต่อยแวะยืนคุยกับผู้หญิงด้วยมึงคิดว่าไง
ไม่ยอม
พี่โกทำไมผม
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ลำโพงได้ไม่น่าติดปะ
ใช่ใช่เปิดลำโพงไม่น่าติดพี่
ใช่
หนูน่าจะบิน
ยินดีมาเปลี่ยนชุดกัน
ไม่จะเสียทรงเลย
ไม่รู้พี่รู้น้องรู้ครับน้องรู้ครับแล้วไม่แล้วโชว์น้องเลิฟของพี่ไปไหน
ไปซ่อมไฟ
น้องกวาวท่านี้เลยเหรอ
ซ่อมไฟเหรอ
เดี๋ยวหนูเรียกมา
ตะแคงเลย
เรียกมา
ไม่เพลงอะไรอ่ะ
น้องเลิฟมึงเยอะไว้โก
เดี๋ยวพี่
ไม่รับ เธอทำไมโทรไม่รับ
พี่ซ่อมไฟอยู่
เธอมาตู้ใหม่หน่อยดิ
โอเค
เธอมา
ไปทำไมอ่ะ
มาหวัดดีเพื่อนหน่อยดิ
โอเคแต่เขาซ่อมไฟอยู่นะ
เร็วๆเขาบอกให้มาตอนนี้
โอเคครับ
อุ้ย ลงกับผิด
อยากเห็นหน้าโอซีแม่งไหวยัง
เดี๋ยวเป็นลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ยเพลงนี้
ก็บอกว่าถ้าลิขสิทธิ์ก็เปิดไม่ได้แล้วป่ะ
โอ้ย
ไม่ก็นี่ไงต้มระแวงแดงหลอนเนี่ยพอโบแดงหลอนเลยเนี่ย แต่หลอนเลยอ่ะ
ไม่เมื่อวานโดนลิขสิทธิ์ไปกลัวเลยอ่ะบอก
ไอ้โกงไปเอาถ่านสักถ่านนี้ให้น้องมันถือดิ
อะไรอ่ะ
เอาถ่านกับแก้วไวน์แชมเปญสักแก้วให้น้องมันถือ
รู้หูอะไรวะที่รู้หูรู้ดิเหมือนไม่ใช่หูอ่ะ
เหมือนอะไรอ่ะ
เขาอ่ะ
โอ้ยเยี่ยมึงไปด่าน้องมันควายก็เกินไปไหม
เอามึงอะด่าค่อยบอกเขาเฉย
มึงเหรอครับ
มึงอะครับ
พี่โกพี่โง่หรือโง่มันคือเขาไม่ใช่หู
มันคือเขา
ไม่ได้โง่
พี่โกน้องถามจริงนี่โง่หรือควายเนี่ยมัน
ไม่ได้ควายครับเปรียบเทียบครับน้องไอ้เหี้ยเนี่ยตัวใส่ไฟ
ไม่ก็ไอ้เหี้ยโกเขาก็บอกอยู่ว่ามันตาเขยิงปืน10 นัดโดนนัดหนึ่งไม่แปลกที่จะมองเขาเป็นหูอ่ะ
ว่าแล้วที่กระสุนที่เสียเยอะ
ๆที่อ่ะ
สุดที่เสียเยอะนี่ไม่ได้ยิงมันโดนนะ
ยิงโดนครับกูยิงโดน
ยิงลมไม่ตัดยิงลมตะโกนบอกล้ม
ตอนนั้นมันยิงตัวขวามันบอกตัวซ้ายล้มว่าไง
โอ้โห
งงเลยนะกูหลังเลย
มันเอาส่วนซ้ายขวา
จริง
ว่าแล้วไม่ตะโกนบอกล้มบอกล้มกูไม่เห็นล้มตัว
เหลือ 5 นัดพี่
พี่ไม่ต้องให้มัน ยิงไปเท่านั้นอ่ะ
เอา กูยิงโดนครับไอ้ที่รัก
8 นัด
กิฟมา ไอ้กอกอเป็นไรคอตัว ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดเลยว่ะ
ไปเปลี่ยน
ชุดนี้แม่งเท่เกินว่ะจับเกินไม่อยากถอดอ่ะ
ใส่โบเพื่อ
ไอ้โก้ถ้าเกิดแบบว่า มันถือปืนได้สองก็บอกว่ามึงกับกูสองคนก็น่าอยู่นะไอ้โก้
อยู่แล้วพี่
ว่าไง
แบบยิงซ้ายขวาซ้ายขวาว่าไง
เฮ้ย
มาเน่
เราไปขายกันไหม
แต่ไม่ต้องมีบัตรดำก่อน
สวัสดีป้าป่าเขายัง
แล้วมันขายเราทำได้แค่3 วัน
มาเน่
เอ้ยโจมนี่พี่
มาเน่เขาถามว่าสวัสดีป้าป่าเขายัง
สวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เสียงเป็นเฮียอะไรกูถาม
ไม่สวัสดีท่าที่เขาบอกอะท่าอะไร
เฮียโกมึงก็ไปด่าน้อง
เขาบอกให้ขอขมาพี่ว่านใช่ไหมทำท่าดิ
ขอขมากูเรื่องอะไรเนี่ยไอ้สัส
สวัสดีครับ
เอ้ยชอบไอ้เนี่ยมึงใส่ชุดฉลามมาง่ำๆให้กูฟังหน่อยดิ
อุ้ย
เธอพี่ว่านต่างก็ทำ
พรุ่งนี้ได้ไหมพี่หนูซ่อมไฟอยู่อะ
วันไหนก็ได้
อุ้ยหรือไม่
โจ
เรื่องจริงหรือเปล่าแบบมันมีแบบว่ามีเด็กมาบอกพี่ไง spoil พี่แบบว่า
พี่ทำอะไรให้ดูปะ
บอกว่าโจซ่อมไฟ10 กล่องแล้วแบบว่าล้มทุกกล่องเลยล้ม10 กล่องเลยมันเรื่องจริงหรือเปล่า
อ๋อจริงครับจริง
เลิกซ่อมนะน้องไม่อย่าคุยกับน้องพี่เลยอย่างนี้แบบว่าน้องพี่แบบ
แป๊บนึง
ไม่น่าจะเจริญหรอกเยอะ
ไม่มาครั้งแรกไง
อ๋อคนเรามีครั้งแรกถูกไหม
พี่อันนี้เสื้ออะไรอ่ะเหมือนเสื้อกระบะซิ่งอ่ะ
เอ้า
โหพี่อ้วน
โอ้โห
ทำมาแพงบอกกระบะซิ่งไอ้เหี้ย
พี่ผมชอบไงผมแบบสาวกไงชอบอันนี้ชม
มันเป็นเสื้อที่พี่ทำมาไว้เล่น airdrop
โจ
ไม่งงกับ NTR
ถ้าชอบแล้วพูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องชอบก็ได้ไปไหนก็ไป
สีดำมันต้องมีสีเดียวนะพี่
ไม่โจแล้ว
สีเดียวแล้วมึงยังใส่อยู่เลยนะ
แล้วโจไม่ดำไงอะ
ตรงใจอ่ะ
เว้ เฮียเว้เกิน
โจเล่น airdrop หรอ
อาร์มเนาะไม่ไอโจพี่ถามหน่อยว่าโดยรู้สวมเขาไม่ เลิกอีกเนาะพี่ถามเลยดูดิ
จริงๆยาวแบบ2 เมตรอะแต่ผมตัดออกไง
อ๋อ เขาเลยทีเดียวเลย
มันสวมแล้วสวมอีกอะ
โอ้โห
ไม่พูดเขาขนาดนี้ก็
โชคดีไหม
อีเฮียนี่ก็ขี้งอนเก่งไอ้สัตว์
งอนตูดบิดอะพี่งอนตูดบิดอะ
ไม่มันเกิดว่าพี่วันโจหาว่าหนูสวมเขาให้หนู
โจที่หลังมันงอนตูดบิดอะมึงตบตูดแม่ง
พี่วันแรงไปเปล่าตะเคิน
ตามมาแล้วครับพี่วันเจอครับพี่โกเจอครับ
เจอครับน้องเจอครับ
พี่โกรอดูอยู่พี่พรุ่งนี้
อะไรเรื่องอะไรอ๋อกูไม่ลงครับไอ้เหี้ยครับ
เดี๋ยวนี้ผมด่าพี่บ่อยยังวะ
ชวนเอาของเล่นเอาดับร้อนเลยได้ไหมพี่
ครับพี่โก
อะไรนะ
เขาขึ้นเสียงใส่กันด้วยรู้
ต้องรอไอ้ฟิล์มมาดิไอ้ฟิล์มอยู่เนี่ย
เฮ้ยเองจะด่าพี่ทำไมเองไม่รักพี่แล้วไงถูกปะล่ะ
ไม่พี่อยากเล่นกับผมพี่ผมบอกแล้ว
ไอ้รอสมีชุดก่อนในตู้เอ้ยไอ้รู้มีชุดก่อนในตู้เท่าไหร่
มึงอย่าปีนสัตว์
ฮัลโหล
มี52ตัวค่ะเพื่อน
ผมมี50ตัวพี่
ไอ้ดาเนี่ยเดี๋ยวไอ้ลูกไก่ฟิล์มไอ้ลูกไก่รอสมึงเอากล่องมาแจกกันเดี๋ยวกูแจกเพลงเอง
ได้ครับ
545
ผมกดแม็กออกมา
ได้เลยนะ545เหรอ
ใช่
ครับพี่ร้อนครับ
เอาเกาะที่ไอ้รอสกับลูก
90
รถไปนอนโรงพยาบาลนะ
90เหรอพี่
90
รถลงไปนอนโรงพยาบาลนะ
โอเค
ฮัลโหลกระเป๋า99ครับ
เอาเพนกับ AD ที่
103
โอเคพี่
103
49พี่จะบอกสองคนทำไม
103
ที่รู้แล้วกัน
เคกว่าทุกคน
ต่อเลย
99พี่ครับ
49
เลขอะไรพี่โกมีได้เหรอ
พี่มีราคาพี่เอาจากไอ้ร้อนมา
กวางนี่พี่ไม่ได้ปั่นนะ
ไอ้รู้แล้วแบบเองไม่แบบไม่ไปเฉิดฉายซ่องไฟใส่โจสักนิดนึง
อาหารทะเลที่เทียนทะเลมีร้านหนึ่งคน
ไม่อยากจะคุยกับมันละ
ไม่ได้ปั่น
อุ้ย
พี่อ้วนเขามีรถไต่เขาแข่งกันด้วยวะพี่
จะชวนเลยตั้งหนาเนี่ย
น่ารักว่ะ
เนี่ยพอชวนก็ไม่
เขามีรถไต่
ไอ้รู้มันนี่
ครับ
เอาพรุ่งนี้ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหม
มึงมีไม้กอล์ฟไม้เบสกี่อัน
มีไม้กอล์ฟหนึ่งอันค่ะ
แค่อันเดียวเลยเหรอ
ใช่อันเดียว
แล้วมีได้แลกเอาไปแลกไปเหรียญดำมั้งปะ
ยังไม่ได้แลกเลยค่ะเพื่อน แต่ว่ามีเหรียญม่วงอันหนึ่งอะเหรียญดำอะไรกี้คอยล็อกอินได้มา
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค
โอเคค่ะ ขายไว้แล้ว ฮัลโหลคุณผู้หญิงครับ
รอด
ครับ
นี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
อายุครับ
อ๋อชื่ออายุ
ไอ้รอด
พี่ฮารุใช่ไหมครับ
ใครครับเนี่ย
แฟนพี่โจเหรอครับ พี่คิดผิดคิดถูกของพี่โจเนี่ย
อ๋อไม่ใช่แฟนครับ
ยังไม่ใช่เหรอครับแล้วอนาคตนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่เป็นน้องโจเหรอคะ
ใช่ครับ
เธอกระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋า31ฮัลโหล
แต่ไม่กล้าเหมือนเดิมจะทำฉันได้
คนนี้หรือเปล่าครับ
คนนี้แหละวะ ขายเหรียญแพทหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อ กระเป๋า67ค่ะ
โอเคครับ
หกเหรียญก็120,000ป่าวะ120,000ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
กระเป๋า31ครับ ครับ
เพื่อน
เล่นมาเลยคือเราแบ่งหน้าที่กันแล้วแต่แบบมันไม่ทำอ่ะ
เอาของแอดดอ
แว่นเลขอะไร เอาก่อนเดี๋ยวพี่เพนกับเอเดียวจะเพื่อนนะ
69
แล้วเพลงเศร้า รู้ไม่ได้เช็ครู้แค่ถามเฉยๆเห็นแต่เกมโอเวอร์ไง ไม่เป็นไรโจมีน้องรู้ก็มีน้องไง พี่น้องเยอะ เออว่าที่ไหนนึกมา กูน่าเตียนชาติหน้าแล้วกูดูทรงแล้วเรียนเป็นชั่วโมงเพิ่งจะ27 28%
แล้วสุดท้ายกูล้างไหม
ไม่
คือมันต้องทำตอนนั้นเข้าใจปะ
ไอ้โก
แล้วทำไมไม่ทำเลย
พี่บ๊อบเอางี้แล้วกัน
ปล่อยให้เน่าทำไง
ทองกวางมันท้องไอ้โกหนักเอาไปอยู่บ้าน
ฮัลโหลขายเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะมาตู้ใหม่เลยค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
มาตู้ใหม่เลยค่ะ
ตู้ใหม่คือตรงไหนเหรอครับ
ตู้เลเบลทางขวาค่ะ กุญแจแดงทางขวา ฮัลโหลอะไรนะคะ กูดูทรงละกูถกข้อความ
手をつなぐと体温が上がって無邪気な笑顔。